ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับรถรุ่นใหม่ Cyclone RA401 Advanced Classic Cruiser แต่ว่าเห็นรถครั้งแรกแล้วแบบมันสวยมาก มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นสุดคลาสสิก เทคโนโลยีและฟังก์ชันคันนี้นะครับ ทันสมัยมากขึ้นนะ กับเครื่องยนต์ขุมกำลัง 401 cc 44.25 แรงม้า 2 สูบ ไม่ว่าจะขี่ใช้งานในเมือง หรือว่าขี่ทางไกลนะครับ ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แถมเขาให้ยางกึ่งวิบากของ CST ให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าแจ่มมาก และผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Cyclone นะครับที่เชิญผมมาร่วมงานเปิดตัวในรุ่น RA401 เป็นรถอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าจับตามองเช่นกันนะครับ
ให้มาเป็นไฟท้ายทรงกลมที่สะดุดตาสว่างไสวโดดเด่นด้วยถังน้ำมันทรงหยดน้ำที่สามารถจุน้ำมันได้ถึง 17 ลิตร
และทาง Cyclone นะครับบอกผมมาว่าจะมีแคมเปญสุดพิเศษในช่วงเปิดตัวสำหรับลูกค้าที่จอง100ท่านแรกฟรี gift voucher นะครับส่วนลด 10,000 บาทจากราคาปกติ 189,900 บาทนะครับจะเหลือ 179,900 บาท แล้วก็จะได้ชุดแต่งเฉพาะรุ่น RA401 มูลค่า 10,000 บาท รวมถึงฟรีทะเบียนประกันพรบมูลค่ากว่า 5,000 บาท จะได้รับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Cyclone Assistance 24 ชั่วโมงนาน 2 ปี ก็ถ้ารวมของแถมก็มูลค่ากว่า 25,000 บาทเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ เขาบอกว่าประกันเครื่องยนต์ให้ 5 ปี หรือว่า 50,000 กิโลนะครับ หรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถึงก่อน
สัมผัสแรกรถมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ ดูชึบ นี่ หนักหนักไหมเหรอ ก็พอเอาอยู่นะ รูปทรงมันสวย มันดูแบบคลาสสิกแบบสวยมากเลยอะมี crash bar ให้ด้วย น่ารักอะอยากลองเอาไปขี่อะเบาะค่อนข้าง ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งมากนะ นั่งได้กำลังดีตำแหน่งเบาะแล้วก็แฮนด์กับที่วางขาผู้ว่ามันพอดีนะ อย่างผู้สูง 167 ก็ตำแหน่งวางกำลังดีเลย ส่วนแฮนด์นะคะมันก็ไม่ค่อยกว้างมากนะ ผู้หญิงก็ขี่ไม่ยากค่ะ กำลังดี มาดูหน้าปัดนะคะ มันจะปรับแสงอัตโนมัตินะ ถ้าแบบกลางคืนอ่ะมันก็จะเป็นสีดำหรือ dark ถ้าเป็นกลางวันมันก็จะเป็นแบบ สีสว่างอ่ะ ตั้งลงนี่
นี่
มันเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย
ทีนี้มาดูดีไซน์นะครับที่ สัมผัสแรกที่เราได้เห็นนะครับ อย่างแรกเลยที่แบบโดดเด่นแล้วก็สะกดตามากก็คือหน้าจอเนี่ยมันมีฟังก์ชันแบบเยอะมากเลยนะ เยอะจริงอันเนี้ยเป็นจอสีด้วยตัวรถเองนะครับจะเป็นจอกลมนะซึ่งเป็นจอสีที่แบบให้รายละเอียดที่ค่อนข้างครบครันเลยนะครับมีบอกค่าต่างๆได้เยอะมากๆเลยคือจริงๆคิดว่าตอนแรกแบบจะเป็นแบบหน้าจอแบบไม่ค่อยบอกค่าหรือว่าสถานะอะไรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยบอกครบเลยนะครับอุณหภูมิต่างๆแบตน้ำมันที่เหลือระยะการวิ่งนะครับเอเวอเรสต์ทุกอย่างบอกแทบหมดเลยนะครับมีระบบ ABS Traction ให้ด้วยนะครับมี โอ้โห เยอะมาก ปรับหน้าจอได้เยอะมากๆเลยนะครับ มีสแกน QR นะครับ น่าจะดูข้อมูลรถผ่านแอปได้ด้วยนะครับผม ตัว interface นะครับ ก็ปรับได้แบบประมาณ 4 interface มีความร้อนบอก มีเกณฑ์น้ำมันบอก ผมคิดว่า มันสามารถตั้งค่าได้เยอะกว่านี้นะ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะ อันนี้ผมมา preview ครั้งแรกที่ได้เจอรถก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปลองเล่นดูนะครับ มีไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ พาร์ทไฟสูงตรงนี้ได้ด้วย ปิดเปิด traction ตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องแบบเข้าเมนูอะไรนะครับ ให้วุ่นวายประมาณนั้น โดยรวมดีไซน์นี่คือแบบ cruiser แบบแท้ๆเลย แล้วแบบมันเท่อะเฮ้ยแต่ผมชอบตัวกระจกเดี๋ยวตัววัสดุมันโอเคมากๆเลยนะ แน่นแข็งแรงนะครับ แล้วก็มันดูแพงอะตัว handlebar นะครับ ถือว่าไม่กว้างมากในรถสไตล์ cruiser นะครับ แล้วก็ความสูงนะ อันนี้ผมสูง 168 วางได้เต็มขาเลย เวลาจอดติดไฟแดงไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวต้องขยิบอย่างนี้ คือระวางเต็ม 2 ขา มี crash bar กันล้มให้ด้วยนะครับ เวลารถล้มอะไรเงี้ยก็จะไม่โดนตัวชุดสีรถนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งรถที่ผมชอบนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะมาในตัวแต่งเลยนะครับ ก็คือเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าแล้วก็มีที่วางแก้ว อันนี้สามารถวางแก้วเยติได้เลยนะฮะ มา2ข้างแบบน่ารักน่ารัก ถ้าผู้หญิงไปขับผมว่ามันก็โอเคนะ ตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยโซ่ เดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองขับขี่แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคุมรถยากไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปลอง test drive ดูนะครับ นี่ครับ เราก็มาเจอคนดังนะ
ดังมากเลยสิ
เอ้ย
ดังมากซะด้วย
ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่คุณหมายถึงข้างหลังนี่
อ๋อโทษทีครับ <laughs> เป็นคนดังครับคนดัง
คนดังแต่นายดังกว่าฮะ
ดังมากครับ
เสียงดังนะ
เสียงดังเสียงดัง
สวัสดีฮะ
กดดันมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
ตื่นเต้นมากเลยจะขี่ได้หรือเปล่า
ไม่ลองเหรอ
เพิ่งเคยขี่รถครับ
ก็อยากลองเพิ่งขี่รถคลัตช์เป็นค่ะ
เอาจริงเหรอเหมือนกันเหมือนกัน
เล่นเกมก็ไม่ค่อยได้ขี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่เหรอ
ไม่กี่
เออ
อุ้ยทำไมเหมือนกัน
จริงๆ เฮ้ยเอ้ยอย่าลมนะ
เฮ้ย เดี๋ยวรอให้ทุกคนเขาแบบ move กันก่อน
ให้แบบซาซาก่อนอะไรเงี้ย
เผื่อล้มจะได้ไม่เขินเท่าไหร่
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้เลย โอ้โห ทุกคนเชียร์อยู่นะฮะ <laughs> ไม่สั่นไม่สั่นไม่สั่น เฮ้ย เกรงมาก แต่นายขี่แล้วเหมาะนะ นายน่าขี่แล้วเหมาะ เราว่านายเหมาะมากเลย
ใช่เหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ลองกล้องแม่ไหมกล้องแม่
เหมาะกับทุกคันเลยเหรอ
เหมาะทุกคันนะ เดี๋ยวขออนุญาตลอง test ride นะครับ เปิดกุญแจนี่เปิดอ้าวกุญแจ อยู่นี่ นะครับอ๋อดูจอนั่นน่ะ นี่ตัว N เนาะ ลองจับ feeling เฮ้ยมันได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ ก็แรงอยู่นะเนี่ย เฮ้ยมีไฟพี่ประกับด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้ traction ตัดด้วย เออดีนะเนี่ย เมื่อกี้มัน traction มันตัดเลยนะ ตรงนั้นอะ ชมพู่ อาริยา
สำหรับบรรยากาศงานเปิดตัวก็จะมีประมาณนี้ ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะลองเอา Cyclone RA401 ไปลองออกทริปกันสักทริปดูนะครับ